สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะสำหรับคลิปนี้จะนำเพื่อนๆมาชิม ลูกชิ้นทอดแม่เปียก น้ำจิ้มรสเด็ด สูตรต้นตำรับของเจ๊เกียซึ่งขายมากว่า 40 ปีแล้วนะคะ ลูกชิ้นทุกอย่างไม้ละ 5 บาททุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆ จะมีลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปู แล้วก็ฮอทดอกค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มนั้นนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มเผ็ด ซึ่งบอกเลยค่ะว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มรสไม่เผ็ดนะคะ ซึ่งถ้าคนไม่ชอบทานเผ็ด สามารถนำสองส่วนนี้มามิกมาผสมกันได้เลยค่ะ รสชาติกำลังพอดีเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แม่ค้ามีถึง3คนเลยค่ะ แล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำนะคะ คนหนึ่งมีหน้าที่ชุบลูกชิ้นใส่ลงในกระทะ อีกคนหนึ่งก็ทำหน้าที่คอยคีบลูกชิ้นที่สุกแล้วมาใส่ไว้ในตะแกรงนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ทำหน้าที่คีบลูกชิ้นใส่ถุงตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งกันค่ะ ลูกชิ้นทอดทุกชนิดเลยนะคะเพื่อนๆ ไม้ละ 5 บาทค่ะ เห็นไหมคะ ทอดออกมาใหม่ๆร้อนๆ กรอบอร่อยมาก น้ำจิ้มก็รสเด็ด ราคาก็ไม่แพงค่ะ มีที่ไหนถูกกว่านี้บ้างไหมคะเพื่อนๆ แจ้งมาได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มาซื้อเขาก็จะรู้หน้าที่ของเขานะคะ คือจะยืนเข้าแถวเรียงกันเป็นแถวค่ะ จะไม่มีการแตกแถวกันโดยเด็ดขาดค่ะเพื่อนๆ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะ Thank you for watching my channel.